สวัสดีจ้า สาวอีสานแรงงานเกาหลีพี่น้อง เลิกงานแล้ว เลิกงานเสร็จก็คือเข้าสวนหากับข้าวพี่น้อง เสร็จแล้วมาหิวข้าว เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วไปอาบน้ำ มากินข้าวกับแม่นิดเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน คนใช้ชีวิตในต่างแดน คนขายแรงงาน คนสู้ชีวิต ผู้ใดก็มากินข้าวกับแม่นิดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้ปลาร้าสับกระปุกที่ 3 ที่แม่ส่งมาให้ กระปุกสุดท้ายแล้วพี่น้อง กระปุกสุดท้ายแล้ว กินคักกินแน่อีหลี เปิดก่อน หอม หิว พอจะเอาออกจากตู้เย็นจ้า นี่โลนึงพี่น้อง โลนึง หอม เดี๋ยวตักก่อน ตักสดๆ เลยจ้า โอ้ย หอมเด้ มาเด้อ ปลาร้าสับจ้า ยั่วๆ เลย แกเอ้ย เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมเด้อ แม่สิบอก ปลาร้าสับพี่น้อง ปลาร้าสับ มา ต้มจืดแตงกวาวุ้นเส้นลูกชิ้น สดฮ้อนๆ พอร้อง ล่องคอ ล่องคอ เดี๋ยว แกดูนี่ ฝาชีที่แม่ฉันส่งมานี่ แกดูมันมีอะไรในนี่ เปิดก่อนเด้อ นี่ ที่ให้ดู มะเขือยาว มะเขือม่วง เห็ดขาใหญ่ลวก นี่ ดอกแคที่แม่ฉันตากแห้งส่งมาให้พี่น้อง นี่ ดอกแคนา นี่ คนไหนที่อยู่เมืองนอกอยากกินให้แม่ตากแห้งส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อ ตากแห้ง ตากแห้งๆ เลย เอาไส้ข้างในออก ตากแห้งๆ เลย ส่งมานี่ ดอกแคนาบ้านเองพี่น้อง ขาวจั๊วะอุยั่วอยู่นี่ เอามาล้างน้ำเสร็จแล้วก็เอาไปต้ม ต้มแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นพี่น้อง แตงกวา อยากกินได้กินของบ้านเอง เฮาต้องพลิกแพลงดัดแปลงเอาพี่น้อง มา เปิดผ้าอบอีกอันก่อนเด้อ เปิดผ้าอบอีกอันก่อน ทำไมถึงเฮ็ดกับข้าวหลายวะติ มาตอบอีกรอบเนาะ ทำไมถึงทำกับข้าวหลายแท้ ก็เพราะว่าตอนเย็นเลิกงานมานี่จะทำกับข้าวไว้แบบนี้ทุกวัน เพราะอะไร เพราะว่ากินช่วงเช้า พรุ่งนี้เช้า แล้วก็กินตอนเที่ยง พรุ่งนี้เที่ยง กินสามเวลาพี่น้อง ก็เลยได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดทีเดียว เพราะว่าจะได้มีเวลาพักผ่อน แม่นิดเฮ็ดงานบ่มีวันหยุด ก็เลยต้องทำแบบนี้ ยามเหนื่อยๆ มาหิวมา บ่ต้องอิหยังมากมายก็แซ่บ กับข้าวอันเก่านี่ล่ะ ขั่วไข่ใส่หอมหัวใหญ่พี่น้อง อยู่ฟาร์มไก่เนาะ ไข่ฟรี จัดไปเลย 10 ลูก กินคันคักๆ ให้หนามันเป็นไข่กลมๆ ไข่อย่างเงี้ยพี่น้อง แล้วก็มีไข่ต้มจ้า นี่พี่น้องเอ้ย ไข่แฝดจ้ะ ไข่แฝด ไข่ต้ม ไข่ต้ม ไข่แฝด บ่ต้องพูดอะไรมากมายดอก หิว <laughs> มากิน มากิน มากินข้าวกันเลยนี่พี่น้อง เอาอันไหนไว้ตรงไหนเนาะบัดทีนี้เนาะ คือหลายแท้ เอา จัดบ่ถูกแล้วพี่น้องเอ้ย หิวข้าวเด้นี่ มา <laughs> บ่รู้สิเอาอันไหนไว้ตรงไหน เอา มา กินละเด้อ โอ้ย หิว เอ้ย เฮ็ดงานบ่มีวันหยุด เมื่อยปานใดก็อ้วนคือเก่า นี่ สิมาจัดดอกแคก่อนเด้อ ดอกแคนา หิว เลิกงานมาก็หิว คันบอกว่าเมื่อคืนนอนชั่วโมงเดียวเชื่อบ่ นอนตี 2 เมื่อคืนนอนตี 2 อยู่เป็นหมู่ลูก นอนตี 2 ตี 3 ตื่น ไปเฮ็ดงาน แปรตาย พี่น้องเอ้ย อันนี้ตาก็จิปิดแล้ว กินข้าวจะนอน หวังว่า หวังว่าข้าวก็หิว สู้ชีวิตครับ อร่อย ดอกแคนะ ปลาร้าสับก็แซ่บ กินมือเด้อยังแซ่บ มะเขือม่วง ปลูกเอง หวานหวาน มะเขือม่วงหวาน ปลูกเองสดๆ หวาน อยู่เมืองนอกได้อะ กินกับข้าวบ้านเองเด้อพี่น้อง ได้กินกับข้าวบ้านเองโคตรมีความสุขเลย อยากไปกินกับข้าวอันบ้านเขาจืดๆ ซุมื้อบ่ได้ดอก บ่มีแฮงเฮ็ดงาน ขาดบ่ได้ปลาร้า หวาน เห็ดขาใหญ่ มินิซื้อมาใส่อะ วันกินเนื้อย่างวันนั้นน่ะ วันนี้กินบ่ หมดก็เลยใส่ตู้เย็นไว้ เลยเอามาลวกอีก อร่อย ดังกัดกัดกัด ง่วงนอน ฟ้าวกินฟ้าวไป พักสายตาจักหน่อย ตอนนี้ กำลังจะทุ่มหนึ่ง เขือม่วง กินข้าวก็อร่อย ง่วงก็ง่วง ขั่วไข่ อร่อย ขั่วไข่ใส่หอมหัวใหญ่ โอ้ย ฮ้อน ว้าย มีแฮง ว้าว แซ่บ ชิ้นปลา เฮ้ย แซ่บ จะได้กินนี่หยังก่อน ปลาย่าง ปลาย่างที่แม่ส่งมาให้ยังบ่ได้เตาะเลย ยังบ่ได้ทำอะไรเลยปลาย่าง ใส่ตู้เย็นไว้อยู่เลย ยังคิดเมนูบ่ออกจะเฮ็ดหยังกินปลาย่าง ไข่ต้ม ไข่ต้ม โอ้ย ไข่ต้มจ้า